ศูนย์บริการลูกค้า TOT สาขากบินทร์บุรี บริหารงานโดยนายสุรศักดิ์ ตินสุด รับผิดชอบพื้นที่ 3 อำเภอ มีอำเภอกบินทร์บุรี อำเภอนาดี และอำเภอประจันตคาม มีผู้ใช้บริการโทรศัพท์ประจำที่ 3,297 เลขหมาย และบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต 4,955 พอร์ต สำหรับภารกิจหลักสูงสุด 3 อันดับแรก คือ งานรับชำระค่าใช้บริการ โดยมีสัดส่วน 56% งานตรวจแก้บรอดแบนด์ 20% และงานรับคำขอใช้บริการและแจ้งผล 16% โดยงานรับชำระเงินกำหนดมาตรฐานการดำเนินงานไว้ 3-5 นาที ต่อใบเสร็จรับเงิน ศูนย์บริการลูกค้า TOT สาขากบินทร์บุรี ใช้เวลาไม่เกิน 2 นาทีต่อใบเสร็จรับเงิน ซึ่งผลการดำเนินงานดีกว่ามาตรฐาน ได้มีการศึกษาความต้องการและความคาดหวังของผู้รับบริการในระหว่างเดือนกันยายน ถึงเดือนพฤศจิกายน 2562 ด้วย QR Code และแบบสำรวจณจุดบริการครอบคลุม 6 ประเด็นคือ ประเภทงานบริการ สถานที่ให้บริการ ความยากง่ายในการเข้าถึงจุดบริการ สิ่งอำนวยความสะดวก วันเวลาเปิดปิดให้บริการ การรับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับการให้บริการในเดือนธันวาคม 2562 รวบรวมจัดทำรายงาน วิเคราะห์แนวทางปรับปรุงตามผลสำรวจ และเริ่มดำเนินการปรับปรุงด้านกายภาพในเดือนมกราคม 2563 คือ มีป้ายแสดงเปิดให้บริการในวันเสาร์เวลาราชการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา โดยไม่พักเที่ยง มีบริการขนส่งสาธารณะ สะดวกในการเดินทาง มีป้ายสัญลักษณ์บอกจุดให้บริการอย่างชัดเจน ออกแบบสถานที่โดยคำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ พร้อมทางลาดสำหรับผู้ใช้รถเข็น ติดตั้งสัญญาณในจุดที่สำคัญหรืออันตราย ให้เห็นได้อย่างชัดเจน จัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น บริการ Wi-Fi ที่ชาร์จแบตเตอรี่ มุมเครื่องดื่ม ห้องน้ำสะอาดและถูกสุขอนามัย จัดให้มีจุดคัดกรองพร้อมระบบคิว เพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม อีกทั้งให้ผู้รับบริการประเมินความพึงพอใจอย่างต่อเนื่องณจุดบริการผ่าน Smile Box โดยคะแนนความพึงพอใจทุกเดือนสูงกว่า 80% หากได้รับคะแนนในระดับควรปรับปรุง จะมีการหาสาเหตุและแนวทางการแก้ไข นอกจากนี้ศูนย์บริการลูกค้า TOT สาขากบินทร์บุรี ยังได้เข้ารับการตรวจประเมินการให้บริการตามโครงการ Service Quality Excellence หรือ SQE ตรวจโดยคณะกรรมการจากส่วนกลาง ปีละ 1 ครั้ง ซึ่งตรวจทั้งด้านการให้บริการ ด้านกายภาพ และด้านการบริหารจัดการ และสรุปผลโดยฝ่ายคุณภาพองค์กรสำหรับหัวข้อในการตรวจประเมินได้แก่ การแต่งกายสะอาด สุภาพและเรียบร้อย สิ่งอำนวยความสะดวก ขณะรอรับบริการ เอกสารแนะนำสินค้าและบริการ การต้อนรับแบบ TOT การให้คำปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์และการเปิดใช้ บริการชำระค่าบริการ บริการดูแลเมื่อลูกค้าขอยกเลิก การให้บริการทางโทรศัพท์ การรับเรื่องร้องเรียน สำหรับผลการสำรวจความพึงพอใจต่อศูนย์บริการลูกค้า TOT สาขากบินทร์บุรี ตามโครงการ SQE ปี 2563 ในภาพรวมของศูนย์บริการได้คะแนน 4.35% หรือเท่ากับ 87% และความพึงพอใจของลูกค้าต่อการให้บริการของช่างติดตั้ง 4.55% เฉลี่ยรวม 4.73% หรือเท่ากับ 94.60% ศูนย์บริการลูกค้า TOT สาขากบินทร์บุรี จัดพนักงานให้บริการนอกสถานที่รับคำขอติดตั้งอินเทอร์เน็ต เพื่อลดภาระการเดินทางของผู้ขอใช้บริการ และร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานราชการในจังหวัด เช่น กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี การให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ ได้แนะนำการให้บริการออนไลน์ของ TOT แก่ลูกค้า และได้ดำเนินการตามค่ามาตรฐานในการปฏิบัติไว้เป็นกรอบเวลาการทำงาน 1. การขอใช้บริการผ่านเว็บไซต์ www.tot.co.th/eservice ต้องติดตั้งแล้วเสร็จภายใน 5 วัน 2. Facebook กำหนดระยะเวลาการตอบกลับภายใน 30 นาที จากการประมวลผลของสื่อ Facebook วันที่ 11 มกราคม 2563 TOT สามารถตอบกลับของเพจได้ 98% โดยที่ TOT ได้มีการพัฒนานำ AI Chatbot มาช่วยในการตอบรับคำถามของลูกค้าเบื้องต้น ก่อนที่จะส่งต่อให้ทีมผู้ดูแลดำเนินการต่อ 3. ติดต่อทางอีเมล มีระยะเวลาตอบกลับภายใน 24 ชั่วโมง 4. แอปพลิเคชัน TOT Easy Life การรับเรื่องร้องเรียน มีช่องทางการร้องเรียนได้หลายช่องทาง 1. การร้องเรียนผ่านศูนย์บริการลูกค้า 2. ร้องเรียนผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น www.tot.co.th/eservice 3. ร้องเรียนผ่านช่องทาง LINE เช่น LINE TOT 4. ร้องเรียนผ่านช่องทาง call center 1100 ศูนย์บริการลูกค้า TOT สาขากบินทร์บุรี มีการมอบหมายหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามคู่มือปฏิบัติ คำสั่งที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้มีการจัดการแก้ไขปัญหาตามมาตรฐานการจัดการ กรณีตรวจสอบแล้วมีมูล ให้ดำเนินการตามกระบวนการภายใน 30 วัน โดยศูนย์บริการลูกค้า TOT สาขากบินทร์บุรี สามารถแก้ไขให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดมากกว่า 80% กำหนดให้เจ้าหน้าที่เปิดกล่องรับเรื่องร้องเรียนเป็นประจำทุกวัน เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาให้กับผู้รับบริการได้อย่างรวดเร็ว ร้องเรียนผ่านช่องทาง call center และช่องทางออนไลน์อื่นๆ ช่วงระหว่างเดือนตุลาคม 2562 ถึงเดือนมกราคม 2563 ได้มีการแก้ไขข้อร้องเรียนตามกำหนดเวลา 100% ศูนย์บริการลูกค้า TOT สาขากบินทร์บุรี ได้มีการประชุมพูดคุยถึงปัญหาและอุปสรรคการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่พบบ่อย หรือปัญหาที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนดังนี้ 1. เหตุเสียจากสายเคเบิลถูกรถเกี่ยวสายไฟขาด ไฟไหม้สาย ซึ่งแต่เดิมต้องมีผู้ใช้บริการแจ้งการใช้งานไม่ได้ เข้าที่หน่วยรับแจ้งเหตุขัดข้อง จึงส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจหาสาเหตุทำให้การแก้ไขล่าช้า แนวทางแก้ไข จัดให้มีระบบ alarm เมื่อมีเหตุเสีย ระบบจะส่งข้อความอัตโนมัติเข้ากลุ่มไลน์ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบรับดำเนินการแก้ไข 2. ปัญหาการแก้ไขเหตุเสียล่าช้า นำแอปพลิเคชัน Scom on Mobile มาใช้งานโดยให้ช่างรับและส่งงานตรวจแก้คืนดีผ่านแอปพลิเคชันนี้ทำให้การส่งต่องานมีความรวดเร็วครบถ้วนมากขึ้น 3. ปัญหาผู้รับบริการไม่ได้รับใบแจ้งค่าใช้บริการจากหลายสาเหตุ เช่น ไปรษณีย์ไม่นำส่ง ใบแจ้งหนี้สูญหาย แนวทางแก้ไข ทำการประชาสัมพันธ์ช่องทางออนไลน์ โดยแนะนำแอปพลิเคชัน TOT Easy Life ซึ่งลูกค้าสามารถตรวจสอบค่าบริการ แจ้งเหตุเสีย เช็คโปรโมชั่น สมัครใช้บริการต่างๆ ได้ด้วยตนเองทุกที่ทุกเวลา ศูนย์บริการลูกค้า TOT สาขากบินทร์บุรี จัดให้มีการเพิ่มทักษะในการปฏิบัติงาน ฝึกอบรม สัมมนาระดมสมอง ศึกษาดูงาน และ On the Job Training อย่างต่อเนื่อง โดยสถาบันวิชาการ TOT TOT Academy เป็นผู้จัดหลักสูตรการอบรม ทั้งหลักสูตรประจำ จัดตามร้องขอ หลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย นโยบายรัฐบาล ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล รวมทั้งแบบ e-learning และจัดเก็บประวัติการฝึกอบรมไว้ในระบบสารสนเทศ การบริหารความต่อเนื่องการให้บริการที่จำเป็น ศูนย์บริการลูกค้า TOT สาขากบินทร์บุรี มีแผนการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ Business Continuity Management หรือ BCM ในการให้บริการ กรณีเกิดไฟฟ้าดับ มีระบบไฟฟ้าสำรองจากเครื่องยนต์ สามารถให้บริการได้ทันที กรณีเกิดอัคคีภัย สามารถย้ายสถานที่ไปให้บริการที่อาคารชุมสายโทรศัพท์ โชคทวี อยู่บริเวณหน้าสวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์รับชำระเงินได้โดยใช้ใบเสร็จรับเงินแบบแมนนวล หรือหากมีสถานการณ์ทางการเมือง ชุมนุมประท้วง ก็สามารถให้บริการได้เช่นเดียวกัน และยังสามารถใช้บริการได้ที่ศูนย์บริการลูกค้า TOT สาขาปราจีนบุรีและศรีมหาโพธิ์รวมทั้งใช้บริการผ่านแอปพลิเคชัน TOT Easy Life หรือช่องทางออนไลน์ต่างๆ เกิดการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ศูนย์บริการลูกค้า TOT สาขากบินทร์บุรี ได้จัดให้มีจุดคัดกรอง ตรวจเช็คอุณหภูมิ ลงทะเบียนผู้มาใช้บริการ อุปกรณ์ในการฆ่าเชื้อ เจล แอลกอฮอล์ ผู้ให้บริการต้องใส่หน้ากากอนามัย จัดระยะห่างสำหรับการให้บริการ และที่พักรอ ประชาสัมพันธ์การให้บริการผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อลดความแออัดในการมาใช้บริการ ศูนย์บริการลูกค้า TOT สาขากบินทร์บุรี ได้ร่วมการปรับปรุงระบบการให้บริการและออกแบบระบบงานใหม่ โดยทำการตัดถ่ายบริการโทรศัพท์บ้าน Fixed Line ขึ้นระบบ IP Phone เป็นการปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่า โดยใช้สายสื่อสัญญาณ Optical Fiber Cable OFC แทน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายและค่าใช้บริการโทรศัพท์ราคาถูกลง เกณฑ์ผลลัพธ์ ศูนย์บริการลูกค้า TOT สาขากบินทร์บุรี มีความมุ่งมั่นที่จะให้บริการเพื่อสร้างความพึงพอใจในบริการหลักทั้ง 3 บริการ นั่นก็คือ งานรับชำระค่าบริการ กำหนดระยะเวลาดำเนินการ 3-5 นาที 1 ฉบับ งานตรวจแก้เหตุเสียบริการบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตกำหนดระยะเวลาดำเนินการภายใน 24 ชั่วโมง นับจากได้รับแจ้งจากลูกค้า งานรับคำขอใช้บริการและแจ้งผล ระยะเวลาดำเนินการภายใน 15 นาที 1 ฉบับ งานบริการหลักแต่ละงานดังกล่าวกำหนดระยะเวลาให้บริการไว้ในคู่มือประชาชน ช่วงวันที่มีผู้ใช้บริการมากที่สุด คือช่วงครบกำหนดตามใบแจ้งค่าบริการโทรศัพท์ ประมาณวันที่ 15-17 ของทุกเดือน และครบกำหนดชำระค่าใช้บริการเลขหมายราชการ หรือช่วงสิ้นเดือนของทุกเดือน ศูนย์บริการลูกค้า TOT สาขากบินทร์บุรี มีการเปิดให้บริการในหลายช่องทาง คือช่องทางหลักนั่นก็คือ Walk-in เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์บริการลูกค้าในวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับงานบริการลูกค้าตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา งานชำระเงินเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีโดยไม่พักเที่ยง ช่องทางออนไลน์ เช่น การขอใช้บริการ การเปลี่ยนแพ็กเกจการร้องเรียน สามารถใช้บริการผ่าน www.tot.co.th/eservice ชำระค่าใช้บริการผ่าน QuickPay ของธนาคาร ช่องทางผ่านแอปพลิเคชัน TOT Easy Life